รถยนต์คันหนึ่ง วิ่งด้วยความเร็ว เจ็ดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง เกิดเหตุทำให้คนขับเหยียบเบรกกะทันหัน สมมติว่าการเหยียบเบรกทำให้ล้อรถยนต์หยุดหมุนทันที จงหาว่าหลังจากเหยียบเบรกไปแล้ว สอง วินาที ความเร็วจะเหลือกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำหนดสัมประสิทธิ์ความเสียดทานเท่ากับ ศูนย์จุดห้า เรามาดูวิธีทำข้อนี้กันนะครับ จากโจทย์เป็นโจทย์เรื่องโมเมนตัม เราจะใช้สูตรบทโมเมนตัมก็คือ ซิกมา F คูณ T เท่ากับ M คูณกับ V ลบ U โดยเราจะวาดภาพก่อน เพื่อเราจะได้สามารถแทนค่าต่างๆได้ง่ายขึ้น ตอนแรกเป็นรถยนต์ มีความเร็วต้น U เท่ากับ เจ็ดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีแรงเสียดทาน ซึ่งเท่ากับ มิว เอ็ม จี ต้านที่พื้นถนน เนื่องจากเขากำหนดสัมประสิทธิ์ความเสียดทานมาให้ เมื่อเวลาผ่านไป สอง วินาที รถจะมาอยู่ตรงนี้ และโจทย์ถามว่ารถจะมีความเร็วปลายเท่าไหร่ ซึ่งเราก็ต้องมาหา แต่เนื่องจาก เวลาจะแทนค่าในสูตร เราต้องใช้เป็นหน่วย เอส ไอ ซึ่งกิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่ใช่หน่วย เอส ไอ เราต้องแปลงความเร็วต้นให้กลายเป็นหน่วย เอส ไอ ก่อน โดยจะแปลงจาก U เท่ากับ เจ็ดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ให้กลายเป็นเมตรต่อวินาที เราต้องคูณด้วย ห้า ส่วน สิบแปด จะเท่ากับ ยี่สิบ เมตรต่อวินาที พอเราแปลงได้เรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถแทนค่าในสูตร เพื่อสามารถหาความเร็วตอนหลังได้ ความเร็วตอนหลังจะหาได้จากสูตร ซิกมา F คูณ T เท่ากับ M คูณ V ลบ U แรงเสียดทานก็คือเป็นแรงต้านก็คือซิกมา F แต่เนื่องจากเป็นแรงต้านทิศทางตรงข้าม จึงใส่เป็นลบ ลบ มิว M G คูณกับ T เท่ากับ M คูณ V ลบ U มิวคือค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทาน เขาให้มาคือ ศูนย์จุดห้า มวลที่เขาให้มาก็คือ เขาไม่ได้ให้มา เราก็ใส่มวลตั้งไว้ก่อน G ก็คือ สิบ T ก็คือความเร็ว T เท่ากับ สอง อันนี้มวลทางขวาเราติดไว้ก่อน V ก็คือความเร็วต้น เอ้ย ความเร็วปลาย ความเร็วปลายเราไม่ทราบเราก็ติดไว้ ลบกับ U U ก็คือความเร็ว เจ็ดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่เราต้องแปลงเป็นหน่วย เอส ไอ ก่อน เราต้องคูณห้าส่วนสิบแปด จะได้ความเร็วคือ ยี่สิบ เมตรต่อวินาที หลังจากนั้น m จะตัดกันได้ เราจึงไม่ต้องหาค่า m เอา เอาจากเมื่อกี้มาเขียนต่อใหม่ เราจะได้ว่า เท่ากับ v ลบยี่สิบ เราสามารถหาค่า v ได้ จะได้ v คือ สิบ เมตรต่อวินาที แต่เนื่องจากโจทย์ถามหน่วยเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง เราจะแปลงกลับจากเมตรต่อวินาทีเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง เราต้องคูณด้วย สิบแปดส่วนห้า จะได้เป็น สามสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง เรามาดูข้อนี้กันใหม่นะครับ รถยนต์คันหนึ่งวิ่งด้วยความเร็ว เจ็ดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง เกิดเหตุทำให้คนขับเหยียบเบรกกระทันหัน สมมติว่าการเหยียบเบรกทำให้ล้อรถหยุดหมุนทันที จงหาว่าหลังจากเหยียบเบรกไปแล้ว สอง วินาที ความเร็วจะเหลือกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำหนดสัมประสิทธิ์ความเสียดทานคือ ศูนย์จุดห้า นะครับ วิธีทำเลยเราก็จะตั้งสูตรขึ้นมาก็คือสูตร ซิกมา F คูณ T เท่ากับ M คูณกับ V ลบ U ซึ่ง U ในที่นี้เขาให้มาคือ เจ็ดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง เหยียบเบรกในเวลา สอง วินาที และเขาต้องการหาความเร็วปลาย ซึ่งพื้นมีความเสียดทาน ซึ่งสูตรของความเสียดทานก็คือ F เท่ากับ มิว ก็คือค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทาน คูณกับมวล คูณกับ G ก็คือค่า gravity แรงโน้มถ่วงของโลก ในที่นี้เขาให้ u มาในหน่วย เจ็ดสิบสอง ในหน่วยกิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งคือค่า เจ็ดสิบสอง แต่การแทนสูตรในสูตรซิกมา F คูณ T เท่ากับ m คูณ v ลบ u เราต้องแทนในหน่วย เอส ไอ เราจึงต้องแปลงให้เป็นหน่วย เอส ไอ ก่อน ก็คือเอา เจ็ดสิบสอง คูณกับ ห้าส่วนสิบแปด และสามารถแปลงได้เป็น ยี่สิบ เมตรต่อวินาที หลังจากแปลงค่า u เรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถเอามาใส่ในสูตรซิกมา F คูณ T เท่ากับ m คูณ v ลบ u ซิกมา F ก็คือ ผลรวมของแรงทั้งหมดก็คือ ลบ มิว mg ซึ่งเป็นค่าของแรงเสียดทานที่ติดลบก็เพราะว่าเป็นแรงต้าน คูณกับ T เท่ากับ m คูณ v ลบ u มิวก็คือ ศูนย์จุดห้า เราก็แทนเข้าไป m เราไม่รู้เราก็ติดไว้ก่อน g ก็คือ สิบ t ที่เขาให้มาก็คือความเร็วก็คือ สอง วินาที m เราไม่รู้เราก็ติดไว้ก่อน แล้วก็คูณกับ v ให้เขาให้หาเราจึงติดไว้ ลบกับ ยี่สิบ ซึ่งก็คือความเร็วต้น ที่เราหามาจากการแปลง เจ็ดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็น ยี่สิบ เมตรต่อวินาที เนื่องจาก m สองข้างเหมือนกันจึงตัดกันได้หมด หลังจากนั้นเราจะได้เหลือแค่ลบ ศูนย์จุดห้า คูณกับ สิบ คูณกับ สอง เท่ากับ v ลบ ยี่สิบ เราจะย้ายข้างลบ ยี่สิบ ไปทางซ้ายไปบวกกับลบ สิบ จะได้เป็น v เท่ากับ สิบ เมตรต่อวินาที แต่เนื่องจากโจทย์ถามว่า ต้องการความเร็วเป็นหน่วยกิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่หน่วยของเรายังเป็นเมตรต่อวินาทีอยู่ เราจึงต้องแปลงกลับ โดยการแปลงด้วยการคูณ สิบแปด ส่วน ห้า ทำให้ได้ สามสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะสังเกตว่าการแปลงกลับจะกลับส่วนกัน อย่างนี้ ถ้าแปลงจากกิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นเมตรต่อวินาที จะใช้การแปลงด้วยการคูณ ห้า ส่วน สิบแปด ซึ่งได้อันนี้ได้ ยี่สิบ แต่ถ้าสมมติว่าแปลงกลับจากเมตรต่อวินาที กลายมาเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง เราจะคูณ สิบแปด ส่วน ห้า ซึ่งเป็นการกลับเศษและส่วนกัน อันนี้เราก็จะได้คำตอบมาเป็น สามสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ